ในยุคที่การแข่งขันสูง ต้นทุนแรงงานเพิ่มขึ้น และลูกค้าคาดหวังคุณภาพที่ไม่มีข้อผิดพลาด นี่คือเหตุผลที่หลายโรงงานเลือกใช้ Machine Vision เทคโนโลยีที่ไม่ได้แค่ตรวจสอบ แต่ยังช่วยเพิ่มกำไรให้สายการผลิตอย่างแท้จริง โดยสามารถลดต้นทุน ลดของเสียจากงานที่ไม่ได้มาตรฐาน พร้อมตรวจจับปัญหาได้ตั้งแต่ต้นทาง ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยระบบตรวจจับอัตโนมัติอย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังลดการใช้แรงงานในงานตรวจสอบด้วยระบบการตรวจแบบเรียลไทม์ ลดความผิดพลาดซ้ำซ้อน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และส่งผลให้กำไรเพิ่มขึ้นในระยะยาว โดยระบบตรวจสอบยังมีส่วนสำคัญที่ทำให้การผลิตเร็วขึ้น ทำงานได้ต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่งผลให้สายการผลิตไม่สะดุด จัดส่งสินค้าได้ตรงเวลา และไม่ติดขัดจากจุดคัดกรอง และสุดท้ายยังมีส่วนสำคัญที่ช่วยรักษาคุณภาพของสินค้า ให้ได้มาตรฐานเดียวกันทุกชิ้น ช่วยสร้างความพึงพอใจและความเชื่อมั่นจากลูกค้าอีกด้วยครับ เพิ่มกำไรให้สายการผลิตด้วย Machine Vision ที่แม่นยำและคุ้มค่ากว่า สนใจติดต่อสอบถาม หรือเยี่ยมชมเพิ่มเติมได้ที่ riverplus dot com ได้เลยนะครับ